ตอนนี้ก็ มาสู่ อี พี ที่สามนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าวิธีการขึ้นรถไฟชินคันเซ็นเป็นยังไง วันนี้จริงๆเราถ่ายก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน ที่เราจะนั่งคือพรุ่งนี้ เพราะว่าเราจะพาไปดูว่ามันจะต้องซื้อตั๋วยังไงแล้ว แล้วถ้าเราไปถามเขาว่ามันจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู อันนี้คือป้ายชินคันเซ็น Tracks ก็คือว่าข้างในนี้จะมีรางรถไฟชินคันเซ็นเลย ชินคันเซ็นก็คือเป็นรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง แต่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าชินคันเซ็นนะไป
ญี่ปุ่น ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศแห่งรถไฟ การคมนาคมสะดวกสบายมาก ๆ โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมกันทั้งประเทศ โดยที่ชินคันเซ็นคือหนึ่งในรถไฟความเร็วสูงในญี่ปุ่น เส้นทางสายแรกระหว่างเมืองเกียวโตและโอซาก้า เปิดให้บริการวันแรก หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่
ครับก็ตะกี้นี้ก็ถามเขามาแล้ว เขาบอกว่าเราสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าของวันพรุ่งนี้ได้ ประกอบกับว่าตั๋วที่เราซื้อไม่ระบุเวลา เราจะขึ้นรอบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูว่าเราจะขึ้นรอบไหน ซึ่งรอบที่จะขึ้นอ่ะมันจะเป็น for นาโกย่ากับโตเกียวที่ที่มันจะโชว์ป้ายอยู่ เวลารอบไหนก็ได้ เราสามารถไปขึ้นได้เลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปขึ้นแล้วดูว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะซื้อเป็นโต๊ะขึ้นไปกินบนรถไฟด้วยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
The next day.
ซีรีส์จากการที่เราซื้อตั๋วรถไฟในวันนั้นแล้วในเมื่อวานแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้เรากำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเป็นโต๊ะหรือเป็นโต๊ะก็คืออาหารกล่องขึ้นไปกินบนรถไฟความเร็วสูงด้วยอ่านี่ ก็จะให้ดูว่าเราสามารถที่จะเลือกซื้อเป็นอาหารเป็นโต๊ะอย่างนี้ได้เป็นกล่อง เพื่อขึ้นเอาขึ้นไปกินบนรถไฟความเร็วสูงเลย แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าการกินบนรถไฟความเร็วสูงมันจะมี feeling หรือ ความฟิน ยังไงเออนั่นแหละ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 ทีนี้เดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อนนะว่าเราจะซื้ออะไรกินนะ มีหลายอย่างมากเลยราคาก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เยน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย เดี๋ยวขอตัวเลือกกันนะแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินบนรถไฟอืม อืม ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งบนรถไฟความเร็วสูงแล้วนะ
駅及び車内への危険物の持ち込みは
นี่
禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、
เป็นแล้วก็ซื้อเป็นโต๊ะเป็นกล่องอย่างนี้มากินด้วยสามารถซื้อมากินบนเครื่องบินได้เลย
乗務員または駅係員へお知らせください。
เป็นไข่เนี่ย
また、
ไข่แล้วก็มีหมูอย่างนี้กับข้าว
車内で緊急事態が発生した場合は、
ก็เดี๋ยวจะให้ดูวิวแล้วก็เดี๋ยวขอตัวกินกันนะ
直接乗務員へお知らせいただくか、デッキの緊急通報装置、または客室にある非常停止ボタンでお知らせください。
Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Tokyo. We will be stopping at Nagoya, Shin Yokohama, and Shinagawa stations before arriving at Tokyo Terminal.
ก็ รถไฟคันนี้อย่างที่บอกก็จะไปลงที่
Cars one,
นาโกย่า
two, and three
แต่ว่าเราอาจจะไปถึงมัตสึโมโตะแต่
are for passengers without seat reservations.
ว่ารถไฟความเร็วสูงมันจะหยุดแค่ที่นาโกย่านะ อือฮึ
Smoking is not allowed.
จากที่ลงมาจากรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นนะ เหตุการณ์ที่อยากจะเล่าก็คือว่าตะกี้เนี้ยตอนที่เรานั่งอ่ะมันนั่งผิดไปนิดนึงเพราะว่าตั๋วมันจะมีสองแบบก็คือจะมีแบบที่ reserve กับ non reserve ถ้า reserve อ่ะที่นั่งก็จะมี book ไว้เลยว่านั่งตรงไหนตู้ไหนแต่พอไม่ได้ book ปุ๊บอ่ะเขาให้มานั่งตู้หนึ่ง สอง สามนะก็คือว่าต้องนั่งตามตู้ที่เขาบอกซึ่งไม่มี reserve ก็คือนั่งไหนก็ได้แล้วเราก็เลยต้องถูกย้ายมาก็คือนั่งผิดไปนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อบัตรอ่ะมีสองแบบนะมี reserve กับ non reserve ก็ลองดูให้ดีนะว่าจะซื้อแบบไหนแล้วก็
แบบ reserve ก็จะแพงหน่อย
จะ นั่งตรงไหนด้วยโอเค นั่นแหละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกให้เปลี่ยนขบวนกะทันหันแล้วพอไปหาที่นั่งอ่ะมันก็จะหาไม่ทันเพราะว่าที่นั่งเต็มนะ อืม ประมาณนี้นะกับประสบการณ์การนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาแชร์ให้ฟังเออ คืออยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ก็คือว่าทำบัตรรถไฟความเร็วสูงหายบนรถไฟ แล้วลงมาคือไม่มีตีดออกสิ่งที่ต้องทำก็คือเขาจะส่งเรามาที่ Fare Adjustment ตรงนี้เพื่อที่จะ มา ทำเรื่องว่าเราอ่ะได้ใช้บัตรนี้ไปแล้วแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูว่าจะยังไงนะ Address name address phone number
Address, name, phone number.
Address
address phone ฮะ
address อ่ะ address อะไรวะ
address เออเดี๋ยวนะ เขียนขีดเหรอ
เอ
address
อขีดไปเถอะ เอาโรงแรมอะไรอ่ะ
sorry sorry I I see the address first อ่ะ โอเค thank you thank you very much ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตะกี้นี้เขาก็ให้เราเขียนใบคำร้องว่าเราได้ใช้บัตรไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือ กำลังจะได้บัตรที่เป็นบัตร พิเศษเพื่อที่จะตีดออกนะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆเลยนะที่ครับที่ <laughs> ช่วยให้เราออกมาได้ อันนี้เป็นประสบการณ์มากๆเลยสำหรับรถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟทั่วไปก็ มันก็เป็นแบบนี้นะ ก็แต่จริงๆสำคัญที่สุดคืออย่าทำบัตรหายเลยดีที่สุดนะ แนะนำไว้เลย <laughs> อ่าก็ครับ หลังจากที่พามาดูรถไฟความเร็วสูงแล้ว ผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะ ก็ตอนนี้มาถึงที่สถานสถานีรถไฟนาโกย่าใช่ปะก็เดี๋ยวไม่จบแค่นี้นะ จริงๆอาจจะนั่งรถไฟธรรมดาไปต่อถึงมัตสึโมโตะเลย ซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะต้องไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปต่อ เพราะจะนอนที่นั่น ทีนี้ก็ พามาดูรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ตามมาได้นะ เพราะรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันเชื่อมต่อกันหมดเลย ตั้งแต่โตเกียวไปถึงเกียวโตไปถึงโอซาก้าไปยันซัปโปโรเลยนะ แต่ทีนี้ก็คือว่า ก็ข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยก็เรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติตามได้นะ ยังไงก็จบการรีวิวรถไฟความเร็วสูงแต่เท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะไปนั่งรถไฟธรรมดาต่อไปถึงมัตสึโมโตะแล้วยังไง ตามมาญี่ปุ่นได้นะ และใน อี พี ถัดไปหรือคลิปหน้าจะไปทำอะไรต่อเดี๋ยวติดตาม กด subscribe ไว้เลยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่แม็กซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องมาตามดู เดี๋ยวมีอะไรใหม่ ๆ ให้ดูตลอด ครับ